สำนักงานอุทัยธานีพร้อมกับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวอุทัยธานีได้จัดร่วมกันนะคะ และก็ต้องการโฆษณาว่าอุทัยธานีของเรา มีทุเรียน ด้วยแหละ มีใคร
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look.
สวัสดีครับ ผมน้องจุกนะครับเจ้าของสวนทุเรียนอำเภอตำบลคอกควายอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีนะครับ ผมปลูกมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ ทำด้วยมาใจมันรักนะครับทำทุกวัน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 ทำไปเรื่อย ตอนนี้ก็มีเป็นมันออกเยอะเนื้อดีหวาน ทานอร่อยมาก ก็จริงๆก็ทีไรผมต้องไม่พอขายอ่ะ ผมไม่โกหกลูกค้า ผมทำจริง ดีดีบอกดีไม่ดีบอกไม่เอา ผมอยากทำดีที่สุดนะครับสำหรับชาวสวนทุเรียนของเรา อยากให้คนอุทัยธานีมีชื่อมีเสียงเรื่องโครงการทุเรียนมั่ง ชาวจังหวัดอื่นเขาจะได้รู้ว่าเรามีของดีเมืองอุทัยเหมือนกัน แค่นี้ครับ
สวัสดีครับ ในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับสำนักงานอุทัยธานีนะครับ แล้วก็สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็มีความยินดีนะครับ ที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ เข้าสู่กิจกรรมอิ่มไม่อั้นทุเรียนอุทัยธานีครับ ปีนี้นะครับเราจัดกันเป็นปีปีแรกนะครับ เราจัดกันทั้งหมด สิบหก วันด้วยกันนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สวนลุงจุกนะครับ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมนี้ในครั้งนี้ครับ ก็วันนี้นะครับเราได้มาพาทุกท่านนะครับ ได้มาลิ้มลองกับทุเรียนอุทัยธานีรสเลิศนะครับเอ่อเม็ดเล็กเปลือกบางนะครับ สีเหลืองทองอร่ามนะครับ รสชาติหอมหวานมันกรอบนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ ได้มาสัมผัสลิ้มลองกับทุเรียนอุทัยธานี ซึ่งเป็นสินค้าขึ้นชื่อของบ้านคอกควายอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อยนะคะ พัชรพร กล้าอยู่ อุปนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวอุทัยธานี อยากเล่าให้ฟังว่า สิบหก วัน สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มิถุนายน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หนึ่ง สอง สาม สี่ และ หก เจ็ด แปด เก้า กรกฎาคม เรารับนักท่องเที่ยว แปดร้อยสี่สิบ คนนะคะ ไม่ได้รับว่ามากินทุเรียนอย่างเดียวสองเก้าเก้า อิ่มไม่อั้นนะคะ ปรากฏว่านักท่องเที่ยวโอนเลยค่ะ สองเก้าเก้า แต่โอนไม่ได้ ต้องซื้อห้องนอน ห้องนอนนะคะ หนึ่งห้องราคา หนึ่งพัน บาท ถึงจะได้แลกซื้อสิทธิ์ทุเรียน สองเก้าเก้า สองท่าน ปรากฏว่า แปดร้อยสี่สิบ เนี่ยนะคะ ก็ แปดร้อยสี่สิบ สิทธิ์ก็จะได้ สี่ร้อยยี่สิบ ห้อง เอ่อโครงการนี้นะคะ เจ้าของรีสอร์ทได้ขายห้องพักในช่วงเดือนมิถุนายนและกรกฎาคมเป็นถึงจำนวน สี่ร้อย กว่าห้องนะคะ ยังกว่านั้นอีกค่ะ สามเส้นทางที่เราไปกินนะ สามเส้นทางไม่เหมือนกัน เราเสนอว่า สองเก้าเก้า เราพาไปไหน เราพาไปเที่ยวหนึ่งที่ขับรถตามกันไปเป็นคาราวาน แต่ละวันมีสิบกว่าคันทุกวันเลยค่ะ แล้วเรายังพาไปกินข้าวเที่ยงอีกที่หนึ่งได้ขายร้านอาหารของเรานะคะ ร้านอาหารในอุทัยธานีอร่อยทุกร้านที่ไป เราได้ไปละลายเอ่อเล่นเกมละลายซับเนาะในที่ต่างๆที่เราพาไปเที่ยวนะคะ ยังมีอีกค่ะ หลังจากนั้นเรามีกิจกรรมให้ทำหนึ่งอย่าง สองเก้าเก้า คุ้มมาก นักท่องเที่ยวคิดว่า สองเก้าเก้า คือค่าทุเรียนไม่ใช่ เป็นค่าที่เราพาคุณนะมาเที่ยวในอุทัยธานีนะคะ พอ หลังสุดท้ายเลยก็มากินทุเรียนอิ่มในสวน อิ่มไม่อั้น เรามีเอ่อมีมีกุศโลบายว่า ถ้าคุณยังยกมือเรายังเสิร์ฟ ถ้าคุณยังยกมือเรายังเสิร์ฟนะคะ นี่คือฝีมือของทททค่ะ เขาบอกว่าไม่อิ่มไม่ปล่อยกลับบ้านนะคะ อยากเชิญชวนว่าทุเรียนอุทัยถึงแม้ว่าเราจะหมดทริปแล้ว ยังมีถึงปลายเดือนกรกฎาคม บางสวนยังมีถึงต้นสิงหาคมนะคะ โทรมาถามสวนก่อนว่ามีสุกให้กินไหม นะ เพราะไม่งั้นท่านมาถึงสวนนี้จะสุกสวนนั้นจะไม่สุกท่านจะเสียเวลาเรื่องทุเรียน แต่เรื่องท่องเที่ยวท่านมาได้ทุกวันค่ะ อุทัยธานีมีที่ท่องเที่ยวมากเมืองเล็กๆ แต่สวยงามนะคะ ฝากด้วยนะคะ
นอกจากจะมาทานทุเรียนที่บ้านคอกควายอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ เรายังมีเส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับที่บ้านคอกควายอีกมากมายครับ ก็เลยอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาท่องเที่ยวที่จังหวัดอุทัยธานีครับจังหวัดทางทททเองก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่จังหวัดอุทัยธานีครับ ขอบคุณครับ
อยากให้พูดถึงการติดต่อสอบถามเข้ามาว่าเบอร์อะไรบ้างเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
สำหรับท่านที่ต้องการสอบถามข้อมูลข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ทททนะครับ เบอร์ หนึ่งหกเจ็ดสอง ครับ เป็นเบอร์ call center สามารถตอบเอ่อ เอ่อสามารถตอบ ประเด็นปัญหาประเด็นคำถามของทุกท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ในนามของสมาคมนะคะ พี่น้อยบอกเลยว่าเอาสายด่วนไปเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม แปด สี่ ห้า ห้า ยกเว้นเวลานอนแล้วโทรได้ทุกวันค่ะนะคะ ยินดีที่จะทำทริปให้ท่าน ไม่ว่าจะมาเที่ยวที่ไหนนะคะ พี่น้อยถึงจะรู้ไม่หมด แต่หาคนรู้ตอบให้ท่านได้ทุกวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
Yo. I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind.